สวัสดีวันหวยออกนะคะ เราจะมาดึงไพ่3ใบกันนะคะ ว่าวันนี้ดวงชะตาพวกเราจะเป็นเช่นไรนะคะ แม่หมอดาวเช่นเคยนะคะ แม่หมอดาว จะหยิบไพ่แค่3ใบนะคะ วันนี้นะคะ มาดูกันซิว่านะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรพวกเรานะคะ ใบที่1นะ ไพ่แห่งดวงดาวนะคะไพ่ใบที่1ไพ่แห่งดวงดาวไพ่แห่งความสุขไพ่แห่งความหวังนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงคุณเป็นคนจิตใจดี ตัวคุณเองเป็นคนมีจิตใจงามนะคะคิดบวกนะคะชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีแต่คนรักให้เมตตานะคะ รักครอบครัวมองโลกในแง่ดีนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะที่สำคัญนะคะเป็นไพ่แห่งโชคลาภนะคะสุขกายสุขใจนะคะมีชีวิตที่ชัดเจนเป็นคนที่มีดวงทางการเสี่ยงนะคะหยิบจับใบไหนก็ได้นะคะซื้อลอตเตอรี่แม้แต่ไม่มีเลขในใจก็ยังถูกเสี่ยงจับอะไรถูกหมดนะคะสื่อนำโชคนะคะ สื่อนำโชคเลขหน้าไพ่นะคะ21นะคะบ้านเลขที่นะคะถ้าไม่ถูกรางวัลนะคะก็ดวงดีเรื่องการเงินก็จะได้เงินพิเศษอย่างอื่นมาแทนนะไพ่ใบนี้ไพ่แห่งความสุขไพ่แห่งความหวังไพ่จิตใจงามนะคะใบที่2นะ ไพ่เวรกรรมนะคะผลของการกระทำนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงคุณทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะผลของการกระทำนะคะสิ่งที่ค้างคานะคะจะถูก สะสางนะคะไพ่แห่งการตัดสินใจนะคะมีอะไรที่ค้างคาใจค้าง ดูปากค้างคาใจก็จะจบลงในวันนี้แล้วจะได้เริ่มต้นใหม่ตามผลที่เราได้ ตั้งใจไว้นะคะ หรือไม่ก็จะได้ข่าวดีนะคะเรื่องงานเรื่องเงินแม้กระทั่งเรื่องเนื้อคู่นะคะท่านที่รอใครอยู่คนรักเก่าก็จะกลับมาติดต่อสื่อสารมาหรือไม่ก็ถ้าคนที่ไม่มีแฟนก็จะเจอคนรักนะคะ ที่อยู่อาศัยใกล้วัดสุสานนะคะใกล้วัดสุสานหรือป่าช้านั่นเองนะคะ หรือไม่ก็จะได้เงินเก่านะคะไพ่ใบนี้สื่อนำโชคนะคะเลขที่เคยออกไปแล้วเลขเบิ้ลเลขเก่าเลขที่เคยออกไปแล้วเลขที่ซ้ำนะคะ หรือไม่ก็เลขที่บ้านนะคะไพ่แห่งการเป่าประกาศ ไพ่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะไพ่ใบนี้การตัดสินนะคะ ไพ่เงินเก่าก็ได้ค่ะไพ่ใบที่3 The World นะคะหรือไพ่เทวดานั่นเองนะคะจะได้รับ เป็นฐานบุญเก่าดีนะใครได้ไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ท่านก็มี ดวงชะตาประมาณนี้นะคะจะมีความสำเร็จเรื่องงานนะคะชีวิตจะมั่นคงขึ้นชีวิตหรูหราขึ้นจะได้เปลี่ยนที่อยู่อาศัยที่ดีกว่าเดิมนะคะเปลี่ยนสังคมใหม่ๆบางคนอาจจะได้ไปถึงต่างประเทศนะคะถ้าคนที่มีคู่แล้วก็มีสิทธิ์ตั้งครรภ์เห็นไหมคะมีตั้งครรภ์นะคะมีชีวิตที่หรูหราขึ้นฐานบุญเก่าดีการเงินดีนะคะความรักดีบางคู่นะอยู่กันแบบไม่ได้แต่งก็รักกันดีชีวิตมั่นคงดีนะคะมีความสุขกับคนที่แต่งงานด้วยซ้ำนะใครที่ได้ไพ่ใบนี้หมายถึง บุญเก่าดีฐานบุญเก่าดีสำเร็จเรื่องการเงินการงานนะคะ ชีวิตหรูหรามั่นคงนะคะ สรุปแล้วนะคะไพ่3ใบนี้นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานดีในวันนี้นะคะ ใครผ่านมาขอให้น้อมรับนะคะ เพราะว่าไพ่แห่งความสุข ไพ่แห่งการเป่าประกาศนะคะทำดีได้ดีนะเพราะว่าท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นคนจิตใจดีอยู่แล้วทำดีได้ดีผลการกระทำของคุณมันได้สนับสนุนคุณแล้วนะคะ ต่อไปนี้ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ เลขหน้าไพ่ทั้งหมดนะคะ3ใบนะคะ ใบนี้เลขหน้าไพ่17ใบนี้นะคะ เลขเก่าเลขเบิ้ลเลข3ส่วนใบนี้นะคะ21นะคะ จับคู่กันนะเผื่อมีโชคนะคะทุกคน สีนำโชควันนี้นะคะ สีฟ้า สีเขียว หรือสีน้ำตาลนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีที่มาเจอแม่หมอดาวนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สมหวังทั้งการเงินการงานความรักขอให้มีโชคมีลาภปังๆนะวันนี้นะ